เฮ้ยคุณ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
หรือว่า คิดถึงเตี่ย
เปล่านี่
ไม่ได้คิดถึงเตี่ย คิดถึงบ้าน
เปล่านี่
คิดถึงผัว
นี่นะ คุณบ้าอะไรอ่ะจะบ้าหรือไงใครที่เป็นผัวฉัน ฮะ
โกรธ แต่ผมเนี่ยไม่เจ็บหรอกไง
งั้นอีกสักทีดีไหม
อย่าดีกว่าคุณ
ทำไม
ผมไม่ชอบให้ใครมาตบหน้าผมครั้งที่สองเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยถือว่าทำบุญ
แล้วถ้ามีครั้งที่สองล่ะ
จะลองดูไหมล่ะ